สบายดีพ่อแม่พี่น,อน,น,อนอนะ้องสมุสกุลวันนี้มาบอกน้องสำใจอีกแล้วน้องสำใจไปหาน้ำไม้กลางป่าไปคนเดียวเนาะทบ,บิดทบเนทบนทเลนบริไดไปเขานะเบิ้งยุงลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ้งกันเลยเนาะจากน้องสำใจได้น้ำไม้จากบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่น้ำไม้ sau là vào cái ไม้นี่ได้ทำเมนูได้ทุกอย่างเลยเหมือนไง่หน่องนไม่จะแกงหรือจะทอดหรือจะจะใส่กับหางกับกระดูกงูลูกไก่ก็ได้พี่น้องนี่น้องสนใจจะเอาไปต้มมื่นกินบนวันวันอาทิตย์นะได้ไปใส่กิน,นหน้ำไม้นี่ยุงลายเ่มือนไง่ นี่น้ำไม้ปุ่นปุ่นก็น้ไม้พ่อแม่พี่น้องพุ่นไปไปเก็บกันเลยเนาะนี่ก่อนนี่น้ำไม้นี่น้ำไม้พ่อแม่พี่น้องอ่ะมีไงเลยให้พี่น้นนนองเอ้ย นี่หน่นอยอยู่ตรงลั้นๆปุ่นหน่นอยลายอยู่เอาไปไปต้มแล้วก็ไปแกงได้ได้ได้ทำเมนูได้ทุกอย่างเลยพี่น้องหาคนเดียวทะเลนตะเวนเขาอยากไปมีหนุงลายไป,ไปเก็บนอตัวอื่นไปเนาะเปิดเลยไปหานอนตอื่นอีกนีมีหน่อยไหมพี่น้อง มีคนจับจับกล่องโอ๊ยมันเน่า เก็บน้ออ um ื่นอีกหนังาน้ออืไม้าอยู่นีน้อไม่ป่ากันเท้าในป่ากันี้อไม่แม่ผ้ง้เลยยาบยากไปเตือนนั่นแหะอยากไป นี่เราไม่ไหวพี่น้อยมีลายยู่หรือไม่เอ้าสำหรับคลิปน้องสมใจขอลาไปก่อนน้องสมใจจะเมือบ้านยุงลายพี่น้องนี่ยุงหเห็นไหมเอา้าบ๊ายบาย